สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel แพรวาทาลอตเก้าหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเสียงการทำนายดวงชะตาของเพื่อนๆชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้ก็อาจจะมีเสียงสายฝนและก็เสียงธรรมชาตินะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาจำกัดในเรื่องการทำคลิปนะคะ ทำหลายๆอย่าง แต่ก็พยายามจะทำคลิปลง YouTube นะคะ ให้เพื่อนๆคนที่กดติดตามนะคะ ให้คุณได้รับในสิ่งที่ดีๆนะคะ วันนี้เริ่มต้นนะคะ จากดวงโดยทั่วไปของชาวราศีตุลนะคะ หน้าไพ่ของคุณนะคะ ดี เลิศเลอเวอร์วังอลังการมากนะคะ ในเดือนมิถุนายน แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าดวงเป็นดวงโดยภาพรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด และผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลนะคะ เดี๋ยวคุณไปดูได้ใต้ description นะคะ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยก็ว่าได้สำหรับหลายๆคนน่ะ คุณน่ะรู้แนวทางความสำเร็จอันชัดเจนของคุณแล้วนะคะ แล้วก็โดดเด่นมากๆในเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ใครที่เกิดราศีตุลช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณมี ความมั่นคงในหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้น ความมั่นคงในเรื่องการเงินด้วยนะคะ หลายคนคุณอาจจะเข้าไปสู่วงการนะคะ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีการใช้เงินในการลงทุนเรื่องการบุกเบิกการทำงานใหม่ๆนะคะ มีแนวโน้ม เป็นทิศทางที่ดีนะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับคืนนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีพลังงานของการอยากสร้างบุญสร้างกุศลให้กับชีวิตมากยิ่งขึ้น เหมือนกับว่ามองแล้วในลักษณะนี้ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ เหมือนคุณเจออะไรที่มันดูจะหดหู่นะคะ ดูแบบ ยัง ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้อย่างชัดเจน ปัญหาหลายๆอย่าง เชื่อว่าคุณ คาราคาซังมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วณเวลานี้หรือเดือนหน้าเนี่ย มันมีอะไรที่เป็น หนทางเริ่มต้นใหม่ๆของคุณ อย่างที่บอกนะ เหมือนเป็นเดือนเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีทิศทางมีลู่ทางที่ดีขึ้นนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ได้กินได้ใช้นะคะ เหมือนกับมีชีวิตที่ มันพลิกฝ่ามือสำหรับใครหลายๆคนนะ เจอทางออกที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับคุณหลายๆคนนะคะ เป็นในลักษณะนี้เลยทีเดียวนะคะ เรามาเริ่มต้นที่เรื่องงานของคุณนะคะ งานของคุณเนี่ย หลายคนคุณ ยังลังเล ลังเลกับงานตัวเดิมที่คุณทำอยู่ และงานตัวใหม่ที่คุณกำลังทำนะคะ ทั้งอาชีพหลักอาชีพรอง คุณอาจจะภาวะพะวงและรู้สึกว่าที่จริงแล้ว ถ้าเรากลับไปทำตรงจุดเดิม จะดีกว่านี้ไหม หรือณเวลานี้คุณทำอยู่ เอ๊ะ มันก็ยัง ไปไม่ได้อย่างเต็มที่นะคะ คือทำได้เรื่อยๆ บางคนคุณอาจจะเริ่มบุกเบิกงานตัวใหม่เดินทางเข้าสู่วงการอาชีพใหม่ๆ ซึ่งคุณยังไม่ได้ถนัดมาก ไม่ได้คุ้นเคยมากนะคะ ยังต้องเป็นงานที่ฟันฝ่าอุปสรรคอีกยาวนานกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ความเข้ม ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งจากตัวคุณเองน่ะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จ หากมีเรื่องอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกับใคร ในช่วงเดือนมิถุนายน ให้คุณยอมอ่อนข้ออ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ พระนารายณ์แพง พระนารายณ์แปลงกาย เพื่อนๆอย่า ทำงานตามความรู้สึกของตัวเองนะ ฉันอยากทำ ฉันไม่อยากทำ หรือฉันไม่ต้องการที่จะเกี่ยวข้องกับใคร อันนี้คุณเลือกไม่ได้นะ คุณ ถ้าคุณทำงานตรงสายงานที่คุณจะต้องเจอผู้คน หรือสายงานที่คุณจะต้อง เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการแสดงออกทางอารมณ์ของคุณ แล้วก็ ชัดๆเน้นๆเลยนะ ความเอาแต่ใจนะ ความดื้อดึงของเราเล็กๆน้อยๆกับปัญหาที่เกิดขึ้น บางครั้งนะคะ คุณแก้ไขได้ ต้องอาศัยการยอม อาศัยการอ่อนนะ อ่อนน้อมถ่อมตน หรือผ่อนปรนนะ เพื่อให้งานคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และชัดเจนนะคะ สองใบนี้นะคะ พิเภกกับพระนางสีดาดำเนินไพรนะคะ คุณกำลังจะเดินทางไปสู่การตัดสินใจที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง เป็นความสามารถที่อยู่เบื้องลึกของคุณนะ คุณสามารถใช้ความสามารถตรงส่วนนี้นะคะ เป็น จุดต่อยอดให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะ บางคนคุณอาจจะทำงานอีกอย่างหนึ่ง หรือเรียนมาอีกอย่างหนึ่ง ทำงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จริงแล้วงานที่คุณทำนั่นแหละ คือตัวตนของคุณจริงๆ ต้องมั่นใจในตัวเองให้มากๆ งานคุณจึงจะสำเร็จ แล้วอย่าลืมคำว่ายอม คำว่าอ่อนน้อมถ่อมตน สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินนะคะ การเงินไม่ต้องพูดถึงหน้าไพ่คุณดีมากๆนะคะ คุณมีแนวโน้มว่าจะได้เงินมากยิ่งขึ้น จากงานที่คุณทำ จากสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็วางแผนการใช้จ่ายของคุณไว้ด้วยนะคะ เอ่อ เสียงจิ้งหรีดหรือว่าตั๊กแตนไม่รู้นะคะ น้ำท่วมฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้ที่เชียงใหม่นะคะ ก็ ขออภัยเรื่องเสียงนะคะ เสียงรบกวนนะคะ มาต่อกันที่คุณต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ เพราะลบ เพราะว่าคุณมีแนวโน้มว่าคุณอยากจะใช้เงิน ใช้จ่ายเงินซื้อสิ่งของสวยงาม หรือทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลง อะไรหลายๆอย่างในตัวของคุณนะคะ ถ้ามีเงินเข้ามามากก็ให้คุณใช้จ่ายให้พอดีกับการเงินที่ได้มานะคะ ต่อไปนะคะ คนที่จะลงทุนในเรื่องการเงินนะคะ ถ้าใครทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวหรือธุรกิจที่ทำกับคนรักของคุณนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนั้นนะการลงทุนนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หนุมานครองเมืองหลายคนคุณอาจจะมีการเงินที่มั่นคงอยู่แล้วก็ได้นะ กว่าจะอยู่ตัวกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ คุณก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ มีเวลาก็อยากจะใช้น้ำพักน้ำแรงอ่ะ ใช้เงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ เพื่อความสุขสบายใจของตัวเองในช่วงนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่พระอินทร์นะคะ ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ไพ่ไฮโรแฟนต์ของทาโร่นะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้เพื่อนๆได้ได้รับในสิ่งที่คุณสมควรรับนะคะ มองว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอุปสรรคเรื่องความรักที่จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ท้านนทุกข์พระรามตามหานางสีดาใครที่เป็นคนโสดแล้วคุณมองหาเนื้อคู่คนรักใหม่นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณหรือคนที่ เขาเพอร์เฟกต์ในเรื่องการงานการเงินหรือมีฐานะก็ได้นะคะ แถมยังเป็นคนใจบุญด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ความรักของชาวราศีตุลเดือนมิถุนายนโดดเด่นมาก มีไพ่ความรัก Two of Cups ขึ้นนะคะ ทั้งสองสำรับเลยนะคะ คุณอาจจะเจอเนื้อคู่เจอคนที่ถูกใจแล้วจริงๆนะคะ ศึกษากันไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ เรื่องราวความทุกข์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เดือนมิถุนายนนี้ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีแนวโน้มจะดีขึ้นนะคะ อาจจะเจอคนใหม่เจอคนที่ดี ความรักสดใส บางคนได้เป็นนะคู่ครองกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คุณก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยอยากจะรัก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 เลิกเลิกนะคะ อยากจะจบความสัมพันธ์เป็นบางครั้งบางคราว แต่ว่าศีลธรรมจรรยาบรรณความดีในตัวตนของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณยังคงอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองและคนรักเนี่ยต่างฝ่ายต่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะ มองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คอยชี้นำคุณในเรื่องงานในเรื่องการใช้ชีวิต คือไปมีคนรักเป็นที่ปรึกษาได้ดีคนหนึ่งนะคะ ซึ่งมองจากหน้าไพ่จริงๆ ตัวตนของคนที่มีคู่นะ พระนาง พระรามตามหานางสีดากับพระลักษมี เหมือนคุณเองก็ยังคงรอคอยใครสักคนหนึ่งหรือหรือตามหาคนที่อยู่ในความฝันอยู่ในอุดมคติของคุณนะคะ เป็นในลักษณะนี้นะ บางคนอาจจะออกแนวเจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้นิดๆนะคะ หรือว่าเจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจคุณนะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจคบกันได้นะคะ เพราะคุณมีไพ่พระอินทร์คือไพ่แห่ง ศีลธรรมคุณงามความดี และตัวคุณเองก็ไม่ยอมที่จะทำอะไรที่ผิดศีลด้วยนะคะ ชาวราศีตุลเป็นเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็ยึดถือยึดมั่นในศีลห้าอย่างมั่นคงด้วยในหลายๆคนนะคะสำหรับคนที่มีอุปสรรคในเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องครอบครัวนะคะไพ่ฝ่าพงไพรนะคะ มีอะไรหลายอย่างที่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความรัก หากคุณยังไม่ได้แต่งงานหรือคบกันมาได้สักระยะหนึ่ง เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ทำให้คุณน่ะ จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ และทำให้คุณมีครอบครัวที่สมบูรณ์ เอาใจช่วยคุณนะคะ ชาวราศีตุลเหมือนว่าความรักคุณมีปัญหามาหลายเดือนแล้วนะคะ ความแข็งแกร่งของคุณนะคะ ในดวงชะตากำลังจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นถึงสองใบนะคะ ช่วงนี้ให้คุณพยายามสร้างคุณงามความดีเพื่อหนุนดวงชะตาของคุณอย่างเต็มที่ ฟ้าเปิดโอกาสทองของคุณนะคะนำมาสู่ความสำเร็จทั้งปวง ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ